สนุกไปกับ SX Kid Zone พื้นที่แห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆ เพราะว่าในงาน Sustainability Expo 2024 ยังมีโซนพิเศษให้เด็กๆ ได้สนุกและปลดปล่อยจินตนาการใน SX Kid Zone ที่เปิดกว้างให้เด็กๆ ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ ผ่านกิจกรรมที่เต็มไปด้วยความสนุกและการเรียนรู้
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถพาเด็กๆ มาร่วมกิจกรรมมากมาย ตั้งแต่จากนิทานสู่นิทัศน์ ที่เล่าเรื่องราวความยั่งยืนในแบบที่เด็กๆ เข้าใจง่าย ไปจนถึงการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น กับเซซายรวมถึงการวาดภาพและศิลปะจากวัสดุธรรมชาติ และการเรียนรู้การถ่ายภาพกับ Nat Geo Thailand เพื่อกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ในตัวเด็กๆ ไฮไลท์สำคัญกับนิทรรศการ Biodiversity Exhibition พื้นที่แห่งการค้นพบและสร้างสรรค์ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ และการอนุรักษ์ธรรมชาติผ่านกิจกรรมที่ออกแบบมาอย่างสนุกสนาน ร่วมสนุกไปกับการสำรวจโลกของธรรมชาติ และเชื่อมโยงประสบการณ์กับคุณพ่อคุณแม่ในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังมี Kids Mini Stage ที่เต็มไปด้วยการแสดงเวิร์กช็อปและเกมสนุกๆ ที่ช่วยเสริมทักษะและสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆ ไม่เพียงแค่ความรู้และความสนุก แต่ยังมีพื้นที่สำหรับจุดประกายอาชีพในฝันสำหรับเด็ก ใน Spark Young Passion ชวนน้องมาร่วมสนุกกับกิจกรรมจุดประกายความสนใจในอาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝัน เรียนรู้เกี่ยวกับฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันในคลาส Young Science Communicator สวมบทบาทเป็นนักสัตววิทยาในกิจกรรม Young Zoologist หรือมาร่วมสร้างของเล่นไม้ในคลาส Young Carpenter งานนี้ไม่เพียงแต่จะให้ความรู้ แต่ยังสนุกสนานและมีส่วนร่วมกับประสบการณ์จริงที่น่าจดจำ นอกจากนี้ในวันเสาร์และอาทิตย์ยังมี Kids Weekend Market ตลาดนัดสุดพิเศษที่เปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยได้โชว์ฝีมือ นำเสนอสินค้าสร้างสรรค์ อาทิงานคราฟต์ ขนม เครื่องดื่ม และของประดิษฐ์ให้ผู้คนที่สนใจได้เลือกชิมและช็อปอย่างจุใจ จากกว่า 24 ร้านค้า พร้อมถ่ายภาพและร่วมกิจกรรมได้อย่างเต็มอิ่ม
โอ้โห บอกเลยว่างานนี้ไม่ได้มีให้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น เพราะเด็กๆ ก็ยังสามารถมาร่วมสนุกได้ในงาน Sustainability Expo 2024 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เป็นงานที่คุณห้ามพลาดโดยเด็ดขาด แล้วเจอกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 6 ตุลาคม บอกเลยว่าไม่มาไม่ได้แล้วนะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ